สวัสดีครับ พบกับผมก้านปริยานประเสริฐผลนะครับ ก็ตามสัญญานะที่ผมได้นัดหมายเอาไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน มาแชร์กันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายกันนะครับ เป้าหมายเพื่อความสำเร็จกันนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าจะให้เกิดความเข้าใจที่ต่อเนื่องนะครับ ก็ลอง ดูวิดีโอที่ชื่อว่าองค์ประกอบของความสำเร็จดูนะครับ ก็จะทำให้มีความเข้าใจที่ต่อเนื่องแล้วก็มองเห็นภาพเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องของการเทคนิคการตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จนะครับ ผมศึกษาผู้ที่ประสบความสำเร็จมามากนะครับ แล้วก็พบว่าเนี่ยไม่มีผู้ประสบความสำเร็จคนไหนเลยนะครับ ที่เขาใช้ชีวิตไปวันๆนะปล่อยชีวิตไปวันๆนะทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยเขามีเป้าหมายในชีวิตกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะเรามาดูกันเลยว่าเทคนิคตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ ต้องตั้งเป้าหมายใหญ่นะครับ เอาไว้เลย เอาไว้ก่อนนะเป็นเป้าหมายระยะยาวนะครับ โดยอาจจะมาจาก แรงบันดาลใจ หรือว่าปัญหาต่างๆที่เราเคยประสบพบเห็นมา หรือว่าเราอาจจะดู เขาเรียกอะไรไอดอล แบบอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จอะไรพวกนั้นเป็นต้นนะครับ ตั้งเป้าหมายใหญ่เอาไว้เลยนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่า สิ่งสำคัญก็คือเราต้องคิดการให้ใหญ่นะครับ คิดให้ใหญ่เอาไว้ก่อน แล้วเราก็ต้องมองตอนจบให้ออกเลย มองตอนจบให้ออกว่าเราเนี่ยอยากจะมีภาพตัวเองเนี่ยอยากจะเห็นภาพ ชีวิตตัวเองเป็นแบบไหน ครอบครัวเป็นแบบไหนอยู่อย่าง มีบ้านอย่างไร มี ใช้มีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่หรือว่า เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรทำนองนั้นนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นที่จุดมุ่งหมายในใจของเราเองนั่นเองนะเราอยากจะแก้ปัญหาอะไรในชีวิต อะไรแบบนั้นนะตั้งให้ใหญ่เอาไว้เลยนะครับ อาจจะยังเห็นภาพเนี่ย ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรครับ แค่มองเห็นลางๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ งั้นอันดับแรกเราต้องกล้าตั้งเป้าหมายใหญ่นะครับ เป็นเป้าหมายระยะยาว ตั้งให้ยิ่งใหญ่เอาไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไปทำได้แล้วเนี่ย เราจะมาเสียใจทีหลังว่าโอ้โหรู้งี้ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เอาไว้แล้วเราก็ ลงมือทำอย่างนั้นจะทำให้เราเสียดายเวลา นะครับ อันเมื่อมีเป้าหมายใหญ่เสร็จแล้วนะอันดับที่2เราก็ต้อง มาแตกเป้าหมายย่อยๆนะครับ ที่เราเนี่ย จะต้องทำอะไรบ้างนะเราก็มาแตกเป้าหมายย่อยๆออกมาให้ละเอียดเลยนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5อะไรแบบนั้นครับ อาจจะยังเริ่มต้นไม่ถูกหรือว่าไม่ชัดเจน อะไรต่างๆพวกนั้นก็ไม่เป็นไรครับในเส้นทางที่เราแสวงหาเนี่ยมันก็ เราก็จะพบเส้นทางของเราเองแล้วก็จะสามารถรู้ได้ด้วยอัตโนมัตินะถ้าเราไม่ล้มเลิกไปก่อนนะครับ อันนี้ต้องแตกเป้าหมายย่อยที่เรา คิดได้นะครับขึ้นมาเนี่ยออกไว้ก่อนนะ จดเอาไว้ก่อนเลยนะครับ1 2 3 4 5อะไรพวกนั้นนะจดไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าใคร ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยนกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะครับ โอเคเมื่อเรามี เป้าหมายย่อยนะครับออกมา ให้ละเอียดแล้วเนี่ยมีเป้าหมายย่อยเนี่ย มากมายแล้วบางท่านเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็น10เลยนะครับ โอเคก็ หลังจากนั้นเราก็ ลงมือทำครับลงมือทำไปทีละให้สำเร็จไปทีละเป้าหมายครับ ดังนั้น บางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำพร้อมกันก็ได้ครับ2เป้าหมาย3เป้าหมาย ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลามากแค่ไหนหรือว่า มีกรอบเวลาเร่งรีบแค่ไหนนะครับอันไหนที่ทำ ควบคู่กันไปได้เราก็ทำอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าทำงาน แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าทำ2อย่างไปพร้อมกันนะอะไรพวกนี้เป็นต้น นะครับนั้นลงมือทำไปให้สำเร็จไปทีละเป้าหมายย่อยๆนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่4ก็คือเมื่อเราลงมือทำเสร็จเราก็ตรวจสอบผลครับ เราก็วัดผลว่ามันเป็นอย่างไรนะเป้าค่าปัจจุบันนะค่าที่เรากำลังเป็นอยู่นะมันเข้าใกล้เคียงกับค่าเป้าหมายแล้วหรือยังนะเราก็วัดผล เราก็ดูว่าผลลัพธ์เนี่ยมันโอเคไม่โอเคถ้าไม่โอเคเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง วิธีการไหมปรับปรุงวิธีการอะไรไหม อะไรพวกนั้นนะครับหาเส้นทางที่ให้ประสิทธิภาพเนี่ยประสิทธิผลของ การลงมือทำเนี่ยมันดีขึ้นนะครับจนทำให้ เป้าหมายเนี่ยมันสำเร็จได้นั่นเองนะครับ ต่อมาหัวข้อที่5เนี่ยผมบอกว่าต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บริหารกระแสเงินสดให้ได้ด้วย นะอันนี้ผมก็เผื่อทิ้งท้ายไว้ว่า บางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องเจอปัญหามันอาจจะต้องเจออุปสรรคนะครับอาจจะต้องทำให้เราท้อนะ เราก็จะต้องอดทนแล้วก็มีวินัยนะทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองแล้วก็บริหารกระแสเงินสดให้ได้ด้วยเพราะว่า เบื้องหลังของความล้มเหลวหรือว่าต้องหยุดล้มเลิกไปเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการบริหารกระแสเงินสด ไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค สำหรับ ในหัวข้อที่2นะคือการเป้าหมายย่อยเนี่ยผมก็จะขอพูดละเอียดลงไปนะครับ งั้นเป้าหมายย่อยที่ดีเนี่ยหนึ่งนะ เราควรจะต้องตั้งเนี่ยให้มันสร้างสรรค์นะให้มันสร้างสรรค์นะครับให้มันเกิดการพัฒนาให้มันผลักดันเราเนี่ยนะครับก้าวไปข้างหน้า ให้มันเป็นเชิงบวกซึ่งทำแล้วเนี่ยมันต้องดีขึ้นรู้สึกภูมิใจขึ้นรู้สึก มีความสามารถมากขึ้นรู้สึกเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะข้อที่1สำหรับที่2เนี่ยเราต้องระบุให้ชัดเจนลงไปเลยนะครับ อย่าให้มันคลุมเครือครับเป้าหมายตอนนี้มันจะต้องถูกผลักดันให้เกิดผลในทางปฏิบัติแล้วเราต้องให้มันชัดเจนอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า เราจะลดน้ำหนัก เราก็บอกไปเลยครับว่าจะลดให้ได้ภายใน5กิโลให้ได้5กิโลกรัมภายใน 3 เดือน 6 เดือนอะไรแบบนั้นครับเราระบุชัดลงไปเลยอย่าให้มันคลุมเครือ เช่นเราบอกว่าเราจะเก็บเงินให้ได้ 50,000 ภายใน1ปีอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งไปเลยครับ ระบุให้ชัดเจนอย่าให้มันคลุมเครือ นะครับ เสร็จแล้ว ก็แน่นอนเป้าหมายมันจะต้องท้าทายนะอย่าให้มันง่ายเกินไปนะครับง่ายเกินไปก็เหมือนเราทำได้ง่ายง่ายๆมันก็พอได้มามันก็ไม่รู้สึกไม่ได้ลงทุนลงแรงหรือว่าตื่นเต้นอะไรกับความสำเร็จนั้นเลยนะจะไปเลี้ยงฉลองก็ รู้สึกยังไงอยู่ใช่ไหมฮะเมื่อเราทำสำเร็จแล้วนะครับ โอเคต้องท้าทายด้วยนะครับอย่าให้มันง่ายเกินไป ข้อที่4ก็วัดผลความก้าวหน้านั้นได้นะครับตั้งเป้าหมายขึ้นมาเสร็จเราต้องสามารถที่จะวัดผลความก้าวหน้านั้นได้ด้วยไม่ใช่ว่า ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน อีกใกล้แค่ไหนแล้วเข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหนแล้วอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะวัดผลตรงนี้ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่ดีนะครับ จะต้องตั้งเสร็จแล้ววัดผล หาวิธีวัดผลนั้นให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่5ก็คือ เป้าหมายที่ดีนั้นมันจะต้องมีกรอบระยะเวลา ด้วยนะครับว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ ไม่ให้มันล่องลอยแบบว่าเลื่อนลอยไปตามกระแสลมนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งเวลากรอบเวลาไว้ด้วยนะครับ เช่นสำเร็จภายใน1ปี2ปี อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็หัวข้อที่6เนี่ยคือ ต้องระบุผู้ที่รับผิดชอบต่อเป้าหมายด้วยนะครับบางทีเราอาจจะอยู่ใน ครอบครัวหรือว่าอยู่ใน องค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถที่จะมีเป้าหมาย ได้เยอะแยะมากมายเลยเป้าหมายย่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ระบุผู้ที่รับผิดชอบต่อเป้าหมายมาด้วยนะครับ บางครั้งถ้าเราอยู่ในครอบครัวเนี่ยเราอาจจะต้องมี เป้าหมายนี้อาจจะเป็นลูกรับผิดชอบ หรือว่าอันนี้แม่รับผิดชอบหรือว่าถ้าอยู่ในองค์กรอาจจะเป็น ระบุใครหัวหน้างานหรือใครก็ได้ที่เป็นผู้รับผิดชอบนะครับอันนี้หรือว่าบางครั้งก็คือตัวเราเองนะครับรับผิดชอบอันนี้ผมก็ทิ้งท้ายไว้เผื่อว่ามันเป็นเรามีเป้าหมายเยอะๆแล้วก็มีผู้กระจายเป้าหมายนั้นให้มีแต่ละคนเนี่ยช่วยกันรับผิดชอบนะครับก็ทิ้งท้ายข้อ6เอาไว้ว่า เป้าหมายแน่นอนมันต้องมีผู้ที่รับผิดชอบด้วยนะครับว่ามันจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จใครจะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลเป้าหมายนั่นเอง นะครับ โอเคผมก็หวังว่า ทุกท่านนะคงจะได้เห็นแนวทางบ้างนะครับสำหรับเทคนิคการตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จนี้ นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้านะผมว่าจะมาคุยกันเรื่องของ การคิดใหญ่นะครับแน่นอนการที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ย เราก็ต้องคิดใหญ่ด้วยนะผมไม่อยากจะหลุดประเด็นนี้นะครับอยาก จะให้ไอเดียให้แนวทางนะเผื่อจะ ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้กล้าที่จะคิดใหญ่ขึ้นมามากกว่านี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านจดจ่ออยู่ในเส้นทางของตนเองนะครับ ไม่มีความสำเร็จไหนที่ลอกกันได้ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ